เอาละครับจะมาดูวิธีการ ไม่ใช่วิธีการสิมาดู รีวิว Retro Freak Amazon Edition นะครับ รูปร่างหน้าตากล่องก็จะประมาณนี้นะ <laughs> ตัวนี้จะแตกต่างกับตัวธรรมดาตรงที่หน้าปัดแล้วตัวกล่อง ตัวนี้ครับ จะมีสีแดง ซึ่งที่ผมสั่งตัวนี้ตรงสล็อตก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน มันให้ความรู้สึกว่า มันดูคลาสสิกดี นะครับอุปกรณ์ตามกล่องก็ตามนี้นะ สำหรับตัว Retro Freak เนี่ยนะครับจะ รองรับตลับ MD Super Famicom Famicom PC Engine Game Boy Game Boy Color และ Game Boy Advance นะครับ แล้วก็จะมีช่อง USB สำหรับเสียบจอย เดี๋ยวเรามาละแกะกันเลยดีกว่านะครับ เปิดมาก็จะเจอใบโฆษณา ครับ ยังมี นี่จอย2จอยนะครับ จอย2จอย โอเค แล้วก็มีสาย HDMI มาให้ อันนี้สาย USB เป็นมินิ USB นะไม่ใช่ไมโคร ให้มาทำไมวะ เสร็จแล้วอีกฝั่งก็จะเป็น อะแดปเตอร์ ที่มีมาให้ก็ เดี๋ยวดูนะครับ ตัวนี้จะรองรับไฟ 110 แล้วก็220ด้วย2 แอมป์ ตัวนั้นนี้ก็คืออะไรวะ อ๋ออันนี้คือตัวแปลงจอยสำหรับใช้กับ Retro Freak มีจอย Famicom MD ด้วยมั้งเนี่ย Super Famicom อ๋อ รู้ละสาย mini USB ให้มาใช้กับตัวนี้นี่เอง มันก็คือ ตัวควบคุมนะครับ Controller Adapter ทีนี้เราจะมาดูส่วนของเครื่องบ้าง เครื่องมีขนาดเล็กกว่าที่ผมคิดอีกนะเนี่ย นี่นะครับ Retro Freak อันนี้จะเอาไว้ใส่สำหรับเก็บใส่ Game Boy PC Engine ช่องนี้น่าจะเป็น MD Super Famicom แล้วก็ Famicom นะครับ ด้านหลังก็จะมีHDMI นะครับแล้วก็ปุ่ม นี่ปุ่มเปิดเครื่องนะ แล้วก็ ตัวอ่านเมม ตรงส่วนนี้รู้สึกจะแยกออกมาได้นะ โอเคแยกออกมาได้ครับ เท่าที่เคย อ่านนะเหมือนว่า จะนำตัวเนี้ย ไปเล่นอย่างเดียวได้นะคือไม่จำเป็นต้องใช้ตัวใหญ่คือพกเฉพาะตัวเนี้ยไปเล่น เสียบจอยแล้วก็ เสียบสาย HDMI ต่อออกทีวีเล่นได้เลย ก็เดี๋ยวจะมาดูส่วนของการ รีวิวอีกทีนะครับก็คือรีวิวส่วนของการเล่น ก็เดี๋ยวผมประกอบก่อน <laughs> ก็ จบแล้วครับก็ ทั้งหมดที่มีก็ประมาณนี้นะ อะแดปเตอร์ ตัวแปลงสาย HDMI แล้วก็จอยอีก2จอย เนี่ยครับ ทั้งชุดมัน ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ